มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก้าวสู่ความเป็นเลิศด้าน AI Integrated University ตั้งเป้าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก ทุ่มงบกว่า 100 ล้านบาท พัฒนาหลักสูตร AI พร้อมใช้แพลตฟอร์ม AI จาก Microsoft และ Canva Pro ฟรีสำหรับนักศึกษาทุกคน โดยเปิดห้องเรียน Smart Classroom ปรับรูปแบบการเรียนโดยใช้ AI เป็นผู้ช่วยสอนหลักสูตรแรกของประเทศไทย และเทคโนโลยี AI UTCC Engine เป็นผู้ช่วยอาจารย์ที่ปรึกษาวิเคราะห์จุดแข็งและทักษะของนักศึกษา เสริมความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน ทั้งแคมปัสด้วยระบบ AI พร้อมหนุนงานวิจัย โดยมีการนำ AI เข้ามาใช้ ทั้งหมดนี้เพื่อยกระดับความสามารถบัณฑิตไทย เชี่ยวชาญด้าน AI ให้พร้อมสู้ต่อตลาดแรงงาน เพิ่มขีดการแข่งขันภาคธุรกิจไทยให้ก้าวไปยืนอยู่ในตลาดระดับโลกได้ด้วย
คือจุดแรกเราต้องบอกก่อนนะครับว่าความเห็นของภาคธุรกิจก็มีความเห็นร่วมกับภาครัฐบาลนะครับ อย่างเมื่อวานเราจะเห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศ Ignite Thailand ก็คือการจุดประกายของการที่ให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความโดดเด่นในอนาคตเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Digital Economy นะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัย และที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ และทั้งโลกกำลังตื่นตัวกันอย่างมากก็คือเรื่องของ AI ดังนั้นทีมงานของมหาลัยหอการค้าไทย ซึ่งเราปรับตัวในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการเรียนการสอนมาอย่างยาวนาน 20 ปีที่แล้ว เราแจกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้นักศึกษาประกอบในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ และเราทำนะครับการเรียนการสอนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเป็น VTR หรือว่า Digital Learning System นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าระบบไฮบริดก็คือการเรียนผ่านออนไลน์ ผสมผสานกับการเรียนผ่านการเจอบุคคลต่อบุคคลนะครับทำให้ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานั้น มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้น พัฒนาทางด้าน การเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีกับปริญญาโทนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเราได้พัฒนาหลักสูตรนี้ให้กับหน่วยงานชั้นนำของประเทศ เช่น ธนาคารออมสินกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยให้กับบุคลากรของเขามาเรียนต่อในระดับปริญญาโทด้วยระบบออนไลน์นะครับ ดังนั้นเราถือว่าเราเป็นหนึ่ง นะครับในการพัฒนาระบบออนไลน์ ในการเรียนการสอนทั้งทางด้าน production การผลิตและทางด้านคอนเทนต์นะครับขณะเดียวกันเองเราก็ได้มีการแจกแท็บเล็ตให้กับนักศึกษา ซึ่งเราแจก iPad ให้นักศึกษานะครับ การแจก iPad นั้นเป็นการแจกให้นักศึกษานั้นได้ใช้ประกอบการเรียนการสอน ในการสืบค้นในการเรียนรู้ระบบ Hybrid Learning System คือผ่านระบบออนไลน์มาก่อน แล้วก็ใช้ในเรื่องของการทำงาน และก็การแสดง Presentation โดยทั่วไปนะครับ ดังนั้นปีนี้ที่เราประกาศ AI University เพราะว่า AI นั้นเข้ามามีบทบาทบนโลกใบนี้เยอะมากขึ้น เราจะสังเกตเห็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ หน่วยงานปฏิบัติในภาคธุรกิจนั้นได้ใช้แชทต่างๆ ในการที่จะเรียนรู้ในการวางโครงในการหาข้อมูลจากทั่วโลก และก็มากลั่นกรองเป็นเนื้อหาที่จะปรับตัว ซึ่งเป็นแนวทางเบื้องต้นในการรวบรวมข้อมูลอย่างรวดเร็วจากทั้งโลกจากทุกแห่งในโลกนี้ และบางคนก็ใช้แชทต่างๆ เหล่านี้ในการที่จะประกอบในการทำงานในแทบทุกชิ้นนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้มาจากธุรกิจหลายธุรกิจที่หน่วยงานต่างๆ นั้นได้ใช้ เรื่องราวต่างๆของ AI ในการทำงาน ดังนั้นมหาลัยหอการค้าไทยจึงเห็นว่านักศึกษามหาลัยหอการค้าไทยควรจะเริ่มต้นใช้ AI ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ในการเรียนการสอนเราจะมีห้อง Smart Classroom ในการเรียนการสอนนั้น เราสามารถที่จะใช้ AI ในการที่จะแปลภาษาทันที จากผู้เรียนที่พูดเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอาหรับ หรือภาษาต่างๆ ให้นักศึกษานั้นได้เรียนรู้ภาษาไปในตัว เพราะตอนนี้เรามีนักศึกษาต่างชาติที่เข้ามาเรียนภาษาไทยนะครับ และเขาเข้าใจไทย แต่บางคำนั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจชัดเจน เมื่อมีการแปลภาษาต่างๆ เขาจะเข้าใจเนื้อหาอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นเองเรามีวิชาที่นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนจะต้องเรียนก็คือ Gen Ed นะครับ หรือว่า General Education จะมีการเรียน AI for Business AI for Life ก็คือ AI สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันกับ AI สำหรับการทำธุรกิจ ดังนั้นเราต้องการให้นักศึกษาได้เรียนรู้ว่า AI สามารถหาเงินได้ สามารถทำงานได้ นักศึกษาจะสัมผัสโปรแกรม AI ถูกต้องตามกฎหมายเต็มที่ และเราก็จะแจก iPad เหมือนเดิม และใน iPad นั้นจะมีโปรแกรม Canva ซึ่งเป็นโปรแกรม Presentation ที่มีระบบ AI อยู่ในโปรแกรมนี้ ซึ่งคนรุ่นใหม่ใช้โปรแกรม Canva ในการนำเสนอนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้กับนักศึกษา ขณะเดียวกันงานบริการนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน การขอคำร้องต่างๆ หรือการสอบถามเรามีโปรเจกต์ที่เรียกว่าโปรเจกต์ Genie ถามอะไรตอบได้หมด ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่นักศึกษาสามารถที่จะสอบถามเรื่องราวต่างๆของมหาลัยหอการค้าไทย โดยที่ Genie จะตอบให้หมดนะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราใช้ AI ในการเรียนการสอนตลอด 4 ชั้นปี ทุกคณะวิชา เพื่อให้นักศึกษาได้คุ้นชินกับ AI Ecosystem หรือระบบการทำงานโดยใช้ AI เป็นผู้ช่วยนะครับ ซึ่งถ้าเราแอบคิดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่เช่น Iron Man นั้นจะมีจาวิสเป็นผู้ช่วย ดังนั้นผู้ช่วยเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ความแข็งแกร่งของนักเรียนผู้เรียนนักศึกษานั้นจะเข้มแข็งขึ้น และจะเป็นการยกระดับทางด้านการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีแนวใหม่ ซึ่งนอกจากจะใช้การเรียนแบบ Teleconference ที่เราใช้กันอยู่ในช่วงโควิด หรือการใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับไม่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้ามาช่วยในการเรียนการสอน เรากำลังก้าวเข้าสู่อีกระดับหนึ่งของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็คือการใช้ AI ซึ่งเราเรียกโครงการนี้ว่า AI UTCC ก็คือ AI Integrated University of Thai Chamber Commerce นะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าเราจะได้ร่วมพัฒนาการเรียนการสอนกับโปรแกรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง AI โดยมีพันธมิตรชั้นนำนะครับของประเทศที่เชี่ยวชาญด้าน AI เข้ามาเป็น Key Strategic Partner ให้กับมหาลัยหอการค้าไทยครับ